ครับเอาผักขอบพระคุณครับผม สำหรับยอดตอนนี้กำลังรวมยอดอยู่นะครับ
ไปไหนมานะ ไปไหนมานะ
เริ่มเชิญบนเวทีก็
อ่าก็เรียนเชิญไปเป็นอ่าส่งมอบผ้าป่านะคะเอ่อพ่อพ่อวรภาเป็นศิษย์เก่า
ด้านหลังแล้วก็ขึ้น
กุดกวางสร้อยค่ะพศสองพันห้าร้อยยี่สิบค่ะ สุดยอด
ขณะนี้นะครับเราก็ได้
หน้าตาก็เป็นสีอะไรเดี๋ยวลูก ตามหาอ้ายดวงงานก็บ่เห็นนั่งทำใจเย็น
ยายแหลมอีตอนสาวๆหิวข้าวตาคงสนใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จาพอดี
เปิดตัวอย่างเป็นทางการเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้วรภาสิพาซุมเจ้ามา เปิดงานกีฬาสีบ้านกุดกวางสร้อยตำบลบ้านถิ่นอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ บ้านคอยเด้อเพื่อนๆเบิ่งเด้อบัดที่นี่เต้นเปิดงานกีฬาบัดที่นี่ซุมเจ้าเอ้ยเบิ่งเอาเด้อลูกไผเมียไผเต้นแต่ละคนเด้งดึงเด้งดึงบ่เข้าจ้า
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นๆก็ยังบ่เห็นนายสอบทางคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องให้เจ็บใจหลายแต่สาวจนสายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงห์น้องก็อยากตามหาเดี๋ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจให้จนว่าอยากซื้อน้ำแต่แค่จะรอมาบ่เห็นบัดมาพออายมารอให้น้อยอยู่ข้างเด็กเดือพิเศษแม่ครัวกันแล้วกันนะคะ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์เฮ้ยนัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างดึงดึงเฮ้ยอะเด้งดึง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  ตกตะลึงมามีคู่แล้วคนแล้วนะคู่แล้วคู่แล้วจะเลยแปลให้บ่เศร้าแต่แต่เราเข้ามาเป็นคู่น้องอย่าดูอยู่ข้างแดงดึงตกตะลึงน้องว่าอย่าเจอสัญญานะเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นเออ หน้าตาก็เป็นสีอะไรเดี๋ยวลูก ตามหาอ้ายดวงงานก็บ่เห็น นั่งทำใจเย็นเย็นๆก็ยังบอกเห็นนายสอบทางคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องให้เจ็บใจหลายแต่สอดจะสายบ่เห็นอายมาบ้านนี้สิงน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวบางทางชิงชาก็ยังแนบหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเสน้ำแต่แค่จะรอมาบ่เห็นบัดมาพออายมารอไว้น้ออยู่ข้างเด็กเด้อ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจอแล้วอยู่ข้างเด็กดึงเฮ้ยเอาแดงดึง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  ตกตะลึงอายมีคู่แล้ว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 จะเลยแผ่วให้บ่เศร้าเจ็บใจเราของมาไปคู่น้องอย่าดูอยู่ข้างเดียงดึงตกตะลึงน้องมาหยุดเดินสัญญานะเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นเลยเออ เออ วู้ เฮ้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 